สวัสดีค่ะเจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็มารีวิวนี่เลยค่ะ เป็นกระเป๋านะคะจากแบรนด์ Celine นะคะ ซึ่งมีความแบบน่ารักตะมุตะมิมากนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น canvas นะคะ ตัวกระเป๋าแล้วก็จะมีสแตมป์โลโก้ที่เป็น signature ของ Celine นะคะ ส่วนด้านข้างนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังกระเป๋านะคะ แล้วก็ก้นกระเป๋านะคะส่วนด้านบนกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีหูจับนะคะ ก็เหมือนกับสายนะคะ ที่ทำมาจากหนัง calfskin นะคะอะไหล่นะคะ ก็จะเป็นอะไหล่สีทองแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูขนาดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยค่ะ ขนาดนะคะด้วยความที่หน้าตานะคะเหมือนจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แต่ไม่ใช่จะมีความแบบต่างนิดนึงนะคะ ขนาดจากซ้ายถึงขวาอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ จากบนลงล่างอยู่ที่สามนิ้วนะคะ ส่วนด้านข้างของกระเป๋าจากซ้ายถึงขวาด้านนี้ค่ะ จะอยู่ที่สี่นิ้วเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าจะมีสายยาวซึ่งสามารถปรับระดับได้ห้าระดับนะคะ สายยาวระดับที่สามารถปรับระดับได้สูงสุดนะคะ ก็คือยี่สิบสองนิ้วนะคะแล้วก็มีหูจับแบบนี้นะคะ เพิ่มความปุ๊กปิ๊กเก๋ไก่เข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวนะคะจะไปดูกันว่าด้านในจะใส่อะไรได้บ้างเปิดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ตรงซิปนะคะก็จะสแตมป์แบนนะคะ ส่วนพวกตะขอเกี่ยวก็จะสแตมป์เหมือนกันนะคะ พวกตรงนี้ค่ะก็สแตมป์เหมือนกันเนาะด้วยความที่กระเป๋าจะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงมุมนะคะ ก็จะมีความยากตรงต่อการรูดซิปนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นรูดระวังนิดนึง ด้านในเปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นผ้าแบบนี้นะคะ เป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งช่อง เดี๋ยวไปดูกันว่าใส่อะไรได้บ้าง คลิปนี้ไม่ใส่ iPhone Pro Max ให้ อุ้ยคลิปนี้ไม่ใส่ iPhone Pro Max ให้ดูกันนะทุกคนตีนะ ใครอย่ามาถามนะว่าใส่ iPhone Pro Max ได้ไหม แต่ว่าคลิปนี้ใส่ฟลิปให้ดูกันค่ะ นี่เลยนะคะ กระเป๋าไซส์นี้ก็ใส่ฟลิปใส่ได้พอดีเลยอะค่ะ ทุกคนแบบน้องฟลิปลงไปนอนเลยอะค่ะ ถ้าจัดระเบียบหน่อยก็ดีนะคะ แล้วจะใส่ตัว card holder ให้ดูกันนะคะอ่าใส่ได้นะคะ ใส่ฟลิปกับ card holder ได้แล้วก็จัดระเบียบหน่อยนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือให้ใส่ลิปสติกกุญแจรถอะไรเงี้ยยังมีพื้นที่เหลือพอสมควรเลยนะคะ ทุกคนจัดระเบียบหน่อยนะคะอ่าเดี๋ยวกุ้งจะลองสะพายให้ดูนะคะว่าไซส์แบบนี้สะพายออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะไม่คือวันนี้สีเสื้อผ้าอาจจะ match กับสีกระเป๋าหน่อยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นการสะพายข้างนะคะกุ้งปรับระดับที่รูตรงกลางนะคะเขามีห้ารูนะคะกุ้งสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะคะ ส่วนถ้าสะพาย crossbody ก็จะมีความเต๋อๆมาเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าเราถือก็จะเป็นมุกมิกแบบนี้นะคะ ด้วยความที่กระเป๋านะคะสามารถถอดสายออกได้แบบนี้นะคะ ก็สามารถจะถือแบบไม่มีสายหรือจะมีสายก็ได้เหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ หรือจะหาสายอย่างอื่นที่เพิ่มความน่ารักมาให้น้องก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่ง นี่เลยค่ะสายนี้นะคะ กุ้งคิดว่าทุกๆคนคงจะมีติดบ้านไว้นะคะแล้วก็สามารถเอามาแบบใช้ adapt กันได้นะคะ นี่นะคะก็คือจะแบบถือก็เพิ่มความน่ารักมุ้งมิ้งให้กับทุกๆคนอีกนะคะ เป็นไงบ้างคะใครใช้รุ่นนี้อยู่ชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะคะ ว่าแบบใช้แล้วชอบ ใช้แล้วไม่ชอบ ใช้แล้วแบบขัดจิตขัดใจใครใส่อะไรบ้างเออบอกกุ้งหน่อยคอมเมนต์กุ้งหน่อยเนาะใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ว่าแบบใส่อะไรบ้างหรือว่าแค่ใช้เป็น accessory เฉยๆนะคะสำหรับวันนี้กุ้งก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ก่อนลาอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์กดทุกๆอย่างเป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ ขอร้องค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ